ตอนนี้นะครับเขากระโดดออกมาจากที่เก็บเงินแล้วครับจังหวะนี้กระโดดแล้วไม่ได้เงินแล้วนะครับ
ไงดีอะ
เขาก็ยังกระโดดต่อไป
เราไม่ผิดเราไม่ผิด
ครับ โอ้ยกระโดดไม่ได้เงินแล้วครับจังหวะนี้ผมจะทำยังไงเหรอ
ตีเขากับ
ผมจะยืนดูครับผมจะยืนดู
ไม่ช่วยกูยืนดูเลย
ช่วยแล้วตอนนี้ไม่ช่วย
ผมจะยิงปลาตัวนี้ก่อนนะค่อยดันเขากลับเข้าไปนะ เขาก็ยังโดดอากาศอยู่นะ เราช่วยชีวิตเขาเป็นครั้งสุดท้ายนะ ไป ไม่ไปด้วยโอ้ยกระตุกมากนะครับชายคนนี้ อีกสักรอบ เขากลับเข้าไปในวงแล้วครับ ไปอีก แต่ไม่ไปนะครับ ขยับตรงนู้นได้ไหม ครับวันนี้ขณะลาประมาณ 02:11 น.นะ ผมกำลังจะ AFK กำลังจะนอนนะ ก็ออกมาอีกแล้ว เราจะดันกันเขากลับเข้าไปอีกรอบนะ ไป ตีหัวเมง ไม่เข้าด้วยนะ ไป เอาขึ้นไปอยู่บน นะบนไม่ได้เงินนะ ตีเขาลงครับ จะตีเขากลับเข้าไป เขาไม่ปิว นาน ตอนนี้เขาอยู่ในวงแล้วนะเขาโดดได้เงินหรือเปล่า เขาไม่ยังโดดไม่ได้เงินนะเฮ้ยเขา อย่าไป ได้เงินละ ได้แล้วไปครับเรา คงไม่เรื่องหรอก